อันนี้คือการตัดหน่อไม้ที่ประเทศอิสราเอลครับ ก้มอย่างนี้ประมาณ ห้านาที หน่อไม้เยอะมากครับวันนี้ วันเสาร์ทำ โอ ที ชั่วโมงละ สามสิบสี่ เชคเกล หรือประมาณ สามร้อย บาท บ้านเรา เยอะมากหน่อใหญ่มากหน่อไม้ฝรั่ง พื้นที่ประมาณ สิบกว่าไร่ที่นี่ ปลูกแต่หน่อไม้ฝรั่งอย่างเดียว ต้นอวบๆใหญ่ๆเลย น่ากินมาก หวานทุกต้น